เบาหวานขึ้นตาช่วยได้ไหมครับ
เบาหวานจริงๆเราเราอยากให้แยกมากกว่า พอเป็นเบาหวานขึ้นตาเนี่ยเขาเรียกว่าไงนะมันอาจจะไม่สามารถช่วยได้แบบแบบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเพราะอย่างที่บอกอะพอเรารู้ว่าต้นตอของปัญหามันคือเบาหวานมันคือต้องรักษาเชิงเบาหวานจริงๆมากกว่า แต่พอถ้าต้นตอของปัญหาดวงตามันเกิดจากแสง blue light ยู วี อันเนี้ยช่วยได้แต่พอเบาหวานขึ้นตาให้ตอบตอนนี้เลยแก้มขอตอบว่าไม่ได้ดีกว่าเพราะว่าเรารู้ว่าต้นตอปัญหามันคือเบาหวานจริงๆมันแบบถ้าเราไม่สามารถไปลดเบาหวานได้เพื่อไม่ให้มันขึ้นตาหรือรักษาตรงจุดได้การทาน BLE เข้าไปมันอาจจะช่วยได้แค่นิดนึงแต่มันไม่ได้หายไปเราว่าให้ตอบในเชิงว่าไม่ได้ช่วยได้ขนาดนั้นดีกว่าค่ะ